The journey continues.
กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมฟันเกมเมอร์วันนี้เรามาต่อกันกับ touhou ภาค 14 double dealing character กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นี่ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของการเล่นภาค 14 กันแล้วนะครับ ตอนนี้กับช่วงสุดท้าย กับเกมกับ Extra Stage นะครับ ก็เป็น stage สุดท้ายก่อนที่ผมจะทำการปิดโปรเจกต์ของภาค 14 ครั้งนี้นะครับ ซึ่งวิธีการปลดล็อก Extra Mode Extra Stage เนี่ยก็เหมือนภาคที่ผ่านมานะครับ ก็ทำการเล่นใน stage หลักในระดับ normal นะครับ ระดับ normal ขึ้นไป โดยที่ไม่ continue นะครับ แม้แต่ครั้งเดียว ถึงจะปลดล็อก Extra Mode มานะครับ โดย Extra Mode เนี่ยก็ เราจะสามารถเอาสายที่เราเล่นใน stage หลักเนี่ย ที่เคลียร์แล้วเคลียร์โดยที่ไม่ continue ไปเล่นได้อย่างเดียวนะครับ ก็อย่างถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เคลียร์ ถ้าหากว่าเราเคลียร์ A แล้วแต่ว่าเรายังไม่เคลียร์สาย B เนี่ย มันจะให้เราเล่นได้แค่เฉพาะสาย A ใน Extra Stage นะครับ ซึ่งทีนี้เนื่องจากว่าผมย้ายคอมมาใหม่เลยไม่ได้โอน save ไฟล์มาจากเครื่องเก่านะครับ ฉะนั้นผมเลยไปโหลด source file มาจากโมริยะชายนะครับ ก็มันก็เลยเคลียร์มันเลยขึ้นเคลียร์ทั้งหมด 3 ตัวละครนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ผมก็จะทำการเล่นที่เรมุสาย A นะครับ เพราะว่าเป็นสายที่ผมถนัดที่สุดละ ก็เน้นในเรื่องของด้านการหลบกระสุนเป็นหลักนะครับ เป็นสาย homing จะได้ไปโฟกัสในเรื่องของการหลบกระสุนแทนนะครับ แล้วก็ขอบอกก่อนเริ่มเกมนะครับ ก็ใน Extra Stage เนี่ย ผมอาจจะเล่นไม่เคลียร์นะครับ เพราะว่ากระสุนบางช่วงนี้มันค่อนข้างจะหลบยากพอสมควรอยู่เพราะเหมือนกันแฮะ ก็ขนาด normal ระดับ normal นี่กระสุนมันค่อนข้างจะเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ ฉะนั้นผมก็จะทำการเล่นให้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะครับ คืออย่างน้อยก็ขอให้ไปถึงบอสหลักของ Extra Stage ให้ได้ก็พอนะครับ เพื่อเป็นการแนะนำตัวละครครับ เป็นอย่างน้อย ผมก็ขอทำการเริ่มเล่นณตอนนี้เลยก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมเขียน backstory ตอนตัดต่อเอาแล้วกันเนาะ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มเกมมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดักรอไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ลงมาทางนี้อ่ะ มาหลบมาก่อน มาเราเก็บของมาตรงนี้ก็กดโฟกัสไล่กวาดมันไป เฮ้ยเจ้า มา ได้ extra life มา ซึ่งบรรยากาศในด่าน Extra Stage เนี่ยมันก็แอบคล้ายๆกับด่าน4นะครับแต่ว่าบรรยากาศนี่ บรรยากาศค่อนข้างจะอึดครึ้มกว่าเดิมนะครับ ก็ไม่รู้ทำไม แต่ก็ขอเล่นไปก่อนแล้วกันเนาะ แต่โดยรวมคือบรรยากาศนี้คล้ายๆกับด่าน4มากเลย น่าจะเป็นที่เดียวกันหรอมั้ง โอ้ยเชื่อ มา โอเค ชาร์จไปรูดของมา เอา Extra Life นะครับ มาเก็บของมา อย่างไรผมก็ขอเอา Extra Life ให้ได้เยอะที่สุดก่อนแล้วกันเนาะจะได้เล่นไปไกลไกลได้หน่อย มา เก็บของมา มารูดของมา เอาบอมมา แล้วใน mid boss นี่ก็ค่อนข้างจะยากในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องเจอกับ บอสด่าน4ถึง2คนด้วยกันนะครับที่มาเป็น mid boss ในด่านนี้ ซึ่งก็ตามเดิมครับกระสุนโน้ต แม่งเลี้ยวไปเลี้ยวมาครับหลบยาก เฮ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งเอ้ย คือพูดตามตรงว่าผมลองฝึกมาเนี่ยตายตรงนี้ประจำมากเลย เพราะว่ากระสุนนี่มันค่อนข้างจะหลบยากจริงเลยบอกตรง เพราะว่าผมก็เองก็ไม่ค่อยถนัดหลบกระสุนพวกเลี้ยวๆพวกนี้สักเท่าไหร่นะ ก็เลยหลบค่อนข้างยาก คือแบบว่ากะจังหวะ พุ่งหลบไม่ค่อยได้นะเพราะว่ากระสุนแม่งเหมือนจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาด้วย มันไม่ค่อยตรง ซึ่งตรงนี้นี่ผมจะตายบ่อยมากที่สุดแล้วเพราะว่ากระสุนนี่เลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ อย่างไอ้ตรงนี้เป็นต้นอ่ะโอ้โหแม่ง คือแม่งหลบยาก คือตอนนี้ผมเองก็นิ้วค่อนข้างเก่งด้วยเนี่ย บอกว่าบวกกับช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยด้วยเลยฝีมือตกนะครับ เดี๋ยวเชียร์หลบยากมาก คือในช่วง spell นี่เราไม่จำเป็นต้องยิงบอสให้ตายทีเดียวพร้อมกัน2คนนะครับก็เล็งแค่คนใดคนหนึ่งก็พอ เอ้ยเชื่อเวลาจะหมด เอ้ยแม่ง มาได้เสร็จบอมมา ไอ้ตรงนี้นี่เดี๋ยวผมอาจจะต้องบอมหน่อยเพราะว่ากระสุนแม่งเลี้ยวไปเลี้ยวมาจนผมหลบไม่ค่อยได้นะครับโอ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ยแม่งหลบยากมากเอ้ยมา อันนี้ผมขอยอมกดบอมไปแล้วกันเพราะว่าบางจังหวะนี้ผมหลบไม่ได้จริงๆแม่งหลบยากด้วยเนี่ย แม่งเลี้ยวไปเลี้ยวมา เอ้ยแม่ง อันนี้ขอบอมไปเลยแล้วกัน เพราะอันนี้ผมไม่กล้าเสี่ยง เอ้ยมา ใช้บอมให้คุ้มค่าหน่อยแล้วกัน เอ้ยมา ลูกสองมา ได้ extra life มาต่อชีวิตหน่อย มา ซึ่งพวกม็อบนี่จะค่อนข้าง drop แต้มเยอะเป็นพิเศษนะครับ เฮ้ยมาแคปตรงนี้ มาสังเกตตรงพื้นหลังให้ดีด้วย มันจะมีพวกลูกแก้ววิ่งเข้ามาไล่กวดเราเฮ้ยเชื่อแล้วก็ระวังเลเซอร์ด้วยเยอะ ไอ้ตรงนี้จะรูดของได้ค่อนข้างดีหน่อย มาเอ้ยเชื่อ คืออย่าพยายามอย่าให้มันในนี่อย่าให้มันออกนอกจอมากที่สุด แล้วก็ตรงนี้จะมีกลุ่มกระสุนมาอยู่หน่อย แต่สังเกตนะว่าตอนนี้บรรยากาศในตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้ว เดี๋ยวคันจมูกแป๊บหนึ่ง เก่าแป๊บอ้อย มา โอเคตรงนี้ก็อาศัยการเลี้ยวหน่อยนิดนึงเดี๋ยว อันนี้มันจะเทกระสุนมาทางเราฉะนั้นก็วนซะหน่อย อันโฟกัสวนไปเลย เฮ้ยเชื่อ มาแล้วไอ้กระสุนสีเขียวเนี่ยมันจะเล็งตามเรามาก็กดโฟกัสแล้วก็ กดแท็บรัวๆไปเลย แล้วก็ขึ้นไปลูดของ แล้วก็ได้ extra life มา ต้องได้แล้วแหละจังหวะนี้ อ่ะแล้วตอนนี้เราก็มาถึง extra boss กันแล้วตอนนี้เรามาแนะนำตัวบอสกันหน่อยนะครับถ้าหากว่าไอ้เครื่องดนตรีทัตคุโมนี่มันมาจากเมื่อเร็วๆนี้แล้วก็ ทำไมมันถึงมีอะไรแปลกๆแบบนี้มาด้วยล่ะเนี่ย และ extra boss ก็มาแล้วนะครับ ก็มิโกแห่งศาลเจ้าฮาคุเระก็มาแล้วสินะ ก็เป็นตัวละครผมผู้หญิงเด็กผู้หญิงผมแดงกับกองนั่งอยู่บนกองนะครับ ซึ่งสังเกตนะว่าตรงขานี่เป็นที่ตีกองนะครับ โอ้ในที่สุดก็มาแล้วสินะ ก็คนเล่นดนตรีทัสึโคคุโมะงามิ ก็พูดสถิติสิ่งของนะครับ แต่มันก็แย่หน่อยนะ มาตอนนี้นี่ก็ค้อนนำโชคนี่ก็ตอนนี้ก็โดนยึดไปละ เองก็จะกลับไปเป็นอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่งอ่ะนะ ครับบอสตัวนี้มีชื่อว่าไลโคฮะโฮริคาวะนะครับ มีความสามารถก็คือไม่ว่าจะการโจมตีอะไรเนี่ยสามารถทำให้มันกลายเป็นท่วงทำนองได้นะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความสามารถมันคืออะไรนะครับ แม้ว่าจะไม่มีค้อนนำโชคแล้วตามฉันก็ไม่ กลับไปเป็นเครื่องดนตรีธรรมดาแล้วนะ เอ๋ ตอนนี้ ต่อให้ไม่มีค้อนไอ้เจ้านั้นไปแล้วฉันก็ยังมีซอส ยังมีแหล่งพลังงานอยู่ ก็ ความสามารถนี้อาจจะแบบประมาณแบบว่าทำให้ลูกกระสุนนี่ มีเกิดจังหวะอะไรพวกนั้นขึ้นมานะครับ ก็แบบ อาจ จะทำให้เป็นตัวโน้ตหรืออะไรพวกนั้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ เพราะตอนนี้นี่เหมือนทัตสึโมะนี่จะมีพลังเวทบางอย่างที่เอามาใช้แทนในคอนนำโชคแล้วนะครับตอนนี้ เพราะตอนนี้ก็ เราพูดสถิติสิ่งของในตอนนี้ก็มีพลังมากขึ้นแล้ว ฮะมีแหล่งพลังงานเพิ่มมางั้นเหรอ ไปทำได้ไงเนี่ย ครับซึ่งเพลงของนางนี่จะออกแนวแบบ ติมเทพสายฟ้ายังไงไม่รู้ ถ้าผมฟังเพลินๆนะครับ มาตอนนี้ฉันขอลองพลังใหม่หน่อยแล้วกันเนาะ ตอนนี้ฉันก็จะใช้กองของฉันนี่เป็น มาจากโลกภายนอกนะครับ ซึ่งพลังนี้นี่มันมาจากโลกภายนอกนะครับ มาเราไฟกับบอสกันเลยแล้วกันเนาะ มาไอ้ส่วนนี้ก็จะมีช่องหลบอยู่ฉะนั้นก็หลบพี่นี้ซิกแซกไปด้วย เฮ้ยเชื่อหลบ เฮ้ยมาบางจังหวะก็ถ้าหลบไม่ได้ก็กดซิกแซกเอานะครับ ไอ้บอสตัวนี้ค่อนข้างยากอยู่ตรงที่ว่าจะมีจังหวะหนึ่งที่เราต้องหยุดการโจมตีไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะทำให้กระสุนเยอะแทน เฮ้ยเชื่อหลบได้ไหมวะ เชื่อไม่เฮ้ยแม่งไอเสียงวะ คือบางจังหวะนี้ถ้าไม่ โอ้ยแม่งเอ้ย คือถ้าบางจังหวะนี้ มันก็เสี่ยงอยู่ที่จะ auto attack ไปนะครับเพราะว่า บางการโจมตีนี่จะทำให้กระสุนมันเยอะขึ้นนะครับ ฉะนั้นก็ระวังด้วย เฮ้ยแม่งเอ้ย คือ spell นี้นี่ผม auto attack ไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกระสุนมันจะเยอะเนาะ เฮ้ยมา ต้องโฟกัสที่บอสอย่างเดียว เชื่อเอ้ยหลบ แม่งหลบผิด อันนี้ผมก็รู้สึกว่าตัวเองมือตกไปพอสมควรอยู่เหมือนกันฮะ เอ้ยเจ้า เฮ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย มา spell cancel เรียบร้อย มาขอเก็บของก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งยิงไอ้เชี่ยหลบไปแม่งเอ้ยมัวแต่เก็บของ ซวยเลย โอ้โอ๊ยแม่งเลย อ้อยแม่งแต่รู้สึกว่าช่วงนี้ผมก็มือตกพออยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันฮะ หลบพลาดไปหมดเลย พอช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองหลบพลาดมากเลย เอ้ย มา spell ที่2นะครับ ซึ่ง เนี่ยวิธีการทำให้ท่วงทำนองมันเกิดกระสุนขึ้นมานะครับ ก็ทำให้กระสุนธรรมดาเนี่ยมีขึ้นขึ้นลงลงอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้จังหวะชาร์จเนี่ยอันตรายหน่อยเอ้ยเชื่อ เอ้ยเชื่อโอ้ยแม่งไอ้กระสุนเรียงมาเพียบเอ้ยเชื่อ ซึ่งเป็นบอสที่ค่อนข้างจะ สู้ลำบากนิดนึงเพราะว่ากระสุนนี่เลี้ยวไปเลี้ยวนอกจากจะหลบยากแล้วเนี่ยกระสุนมันยัง random ด้วยนะครับ เอ้ยเชื่อ เอ้ยเชื่อเอ้ยหลบ คือบางจังหวะนี่มันจะมีจังหวะที่ทำให้เราหลบค่อนข้างลำบากอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะ แต่เพลงนี่ออกแนวเป็นจังหวะกองญี่ปุ่นมากเลย ตุงตุงตุง โอเคตรงนี้ขอกดบอมไปแล้วกันเพราะว่าเหมือนจะหลบผิด มา สอยไปก่อน โอ้ยเดี๋ยวไอ้กองนี้เดี๋ยวหลบไงดี หลบไงดี โอเคหลบมาทางนี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปทางซ้ายเอ้ยเจ้า มาค่อยไปซ้าย เฮ้ยหลบได้ไหมแม่งเฮ้ยเกือบไปละ ไอ้ spell นี้ค่อนข้างจะหลบยากหน่อยพอสมควรอยู่หน่อย ต้องคอยมองไอ้ตรงกองตรงกลางที่มันวิ่งไปวิ่งมาอยู่อะ แล้วก็ไปทิศทางเดียวกับมัน มาแต่ก็พออันนี้ผมโชคดีไปหน่อย เพราะ spell นั้นนี่ผมค่อนข้างจะตายบ่อยมากเลย โอเคนี่เราก็พอจะเอ้ยมากด bomb เอานี้สักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวขอกด bomb เอาเศษ life หน่อยแล้วกัน อันนี้ผมห่วงเศษ life ยิงชีพหน่อยเอ้ยเชื่อ เอ้ยเชื่อเอ้ยอันนี้ผมหลบพลาดไปหน่อย แม่งเสีย bomb ฟรี2ลูกเลย ไอ้ spell นี่ค่อนข้างจะโทรเรานิดนึงเพราะว่าแม่งทำหน้าจอสั่นนะครับแม่งแล้วเข้าคาดเดาได้ลำบากมาก ฉะนั้นวิธีการหลบก็คือพยายามอยู่ที่โล่งไว้ รอจนกว่าให้ แรงสั่นสะเทือนมันหมดลงนะครับแล้วค่อยหลบแล้วค่อยหาจังหวะหลบ อันนี้พยายามอยู่ที่โล่งไว้ เฮ้ยเชือก โอ้โหแม่งแต่ไอ้คือเมื่อกี้นี่ทำเสียสมาธิมากเลย แม่งหลบยากด้วย โอ้ยเชือก <coughs> โหแม่งหลบยากเนี่ยเฮ้ย โหแม่ง กระสุนแม่ง พาเวียน พาปวดหัวมากเลย เอ้ยเชือก ไอ้นี่หลบไงเนี่ยเอ้ยเชือก อันนี้ ค่อยหลบมา อันนี้ต้องใช้ฝีมือส่วนตัวนิดนึงเพราะว่าบอมหมดแล้วเผื่อใช้ไปเมื่อกี้ แม่งใช้สิ้นเปลืองมากกู แม่งเลย โอ้ยเวนเลย โอเคโอ้ยโอ้ยแม่ง แต่พอพูดไปนี่คอนเซปต์นางนี่แม่งเหมือนเทพสายฟ้าจริงๆนะแม่งมีกระแสไฟฟ้ามาด้วย เอ้ยเชื่อ โอ้ยไฟฟ้าไฟฟ้าแม่งไฟฟ้าแม่งซิกแซกได้ด้วยนะ โอ้ยเชื่อ โอ้โหแม่งกองไฟฟ้าชัดๆไอ้นี่ โอ้ยเชื่อ โอ้ยหลบหลบหลบ โอ้ยเชี่ย โอ้ยแม่งเอ้ยไปแล้ว มาเก็บของมา โอ้ยเฉยเกือบโดนกระสุนเกือบโดนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวโอเคนี้ต้องหลบซ้ายหลบขวานะครับ มาเดี๋ยวต้องหลบมาทางซ้ายก่อน แล้วก็ค่อยๆไปทางขวา คือต้องให้เราจังหวะให้กระสุนมันมาเยอะๆไอ้เหี้ยไอ้โอ้ย แม่ง คือบางจังหวะนี่ผมก็ลุ้น ขานี่เลย อันนี้บางจังหวะนี่ผมลุ้นนะแม่ง <laughs> บางจังหวะกดดันมากเลยโอ้ยเหี้ยมาเกือบไปละมา เอาของมาโอ้ยเดี๋ยวอันนี้การโจมตีแบบเป็นบิ๊กฮะโอ้ยแม่งเอ้ยแม่ง เผลอ ลืมกดบอม เอ้ยโอเคนี่เรากดบอมไปแล้วกันเมื่อกี้พลาดแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ยลืมดูอีก โอ้ยแม่งทำไมอยู่ดีบางทีผมก็ดันหลบส่วนไอ้ที่มันเป็นแบบง่ายๆไม่ได้นะ เอ้ยเชี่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 ยแม่งพุงกองพุงได้ เฮ้ยมาอันนี้ โอ้โหแม่งเอ้ยเชี่ย โอ้แม่งเอ้ย โอ้โหแม่งหลบยากมาก เฮ้ยเชี่ย เชี่ยกองโอ้ย ชิต โอเคอันนี้ผมเริ่มซีเรียสแล้วแม่งกระสุนโอ้ยไอ้เชี่ยกองกองกอง โอ้โหแม่งกองพุงได้ โอ้ยเชี่ย โอ้ก็โอ้ยเชี่ยกองกองกอง โอ้ยเกือบไปละมาเก็บของมา โอ้ยแม่งเอ้ยสุดโอ้ยช่องแคบไปแล้ว โอ้แต่ผมรู้สึกว่าผมผ่านไม่ได้ฮะ โอเคแต่ผมก็เล่นไปไกลเท่าที่พอไปได้นะ เพราะว่าบาง spell นี่ผมหลบไม่ถนัดจริงๆฮะโอ้โห โอเค เขาก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ผมรู้สึกว่าเคลียร์ด่านนี้ไม่สำเร็จนะครับ แต่ผมอย่างน้อยก็แนะนำตัวละครไปแล้ว ก็ถือว่าไม่มีอะไรติดค้างแล้วเนาะก็ มาผมก็พักไม่เพียงเพราะว่าพักเลยแล้วกันเนาะ มา ก็ตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับโทโฮภาค14นะครับ Double Dealing Character ก็ คอนเทนต์ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะยากพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับสำหรับภาคนี้ เพราะว่าจะมีในเรื่องของกระสุนเลี้ยว พวก การบังคับทิศทางกลับด้าน แล้วก็ กระสุนกระจายตัวอะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งผมก็หลบไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะ แถมหลบยากด้วย ซึ่ง ยังไงต่อดี ส่วนสำหรับโทโฮภาค14 Double Dealing Character เนี่ยผมก็ขอทำการปิดโปรเจกต์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบและ รอผมอัพคลิปออกมานะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าผมจะเล่นค่อนข้างจะ อ่อนพอสมควรนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างขาดช่วงพอสมควรอยู่ แต่ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ยังอุตส่าห์ติดตามผมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะเล่นห่วยก็ตาม มาสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอทำการปิดโปรเจกต์โทโฮภาค 14 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ในโทโฮภาค 14.5 แล้วก็ ภาคต่อไปที่เราจะมาถึงนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กราบงามๆท่านผู้ชมทุกอีกครั้งนะครับ